โอ้โห ไข่มันนุ่ม ชาติละมุนมากๆครับ สวัสดีครับเพจเป็นสุรกันแจรีวิวนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเครื่องต้มไข่ครับ เรียกว่าเป็นเครื่องต้มไข่ที่มีการตั้งโปรแกรมนะ เราสามารถรังสรรค์เมนูไข่สวยๆได้หลายแบบเลยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะมีทั้งสิ้น หก โหมดเลย อาทิเช่น ไข่ลวก ไข่ตุ๋น ไข่ออนเซ็น รวมไปถึงไข่ต้มแบบเป็นมอนสวยๆเลย และยังมีไข่ชา รวมไปถึงสามารถทำโยเกิร์ตได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ มีขนาดที่เล็กมากๆนะ มันจะมีช่องที่ให้ใส่ไข่เข้าไป การใส่ไข่เนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งสิ้น สี่ ฟอง ส่วนเจ้าถาดตัวนี้เนี่ยเป็นที่ใช้สำหรับทำไข่ตุ๋นนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยใช้กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ สามร้อย วัตต์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบการใช้งานจริงกันดีกว่านะว่าตัวเครื่องต้มไข่ตัวนี้จะทำงานอย่างไรรวมไปถึงเมนูไข่ที่ออกมาจะหน้าตาสวยงามมากน้อยแค่ไหนไปกันเลยครับ นี่เขาให้เปิดฝาขึ้นออกมานะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ได้ใช้นะ เนื่องจากว่ามันจะใช้เฉพาะเมนูที่เป็นไข่ตุ๋นเท่านั้นนะครับ อันนี้ยังไม่ต้องใช้นะตอนนี้นะ ดึงถาดไข่ออกมาครับ ซึ่งเจ้าตัวถาดไข่เนี่ยสามารถใส่ได้สี่ใบนะครับ นี่สอง สาม สี่ นี่ นำใส่เข้าไปด้านในแบบนี้ ใส่น้ำให้พอท่วมไข่นะครับ นี่ขึ้นมาแบบนี้เลย เอาฝาเนี่ยปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกเมนูนะครับ ผมเลือก พี หนึ่ง อันนี้คือเป็นเมนูของไข่ลวกนั่นเองนะครับจากปุ่มออโต้แล้วนะครับ เรายังสามารถที่จะมา custom เวลาตรงนี้ได้นะครับ จะให้เป็นกี่นาทีนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเพื่อความสะดวกแล้วก็ความรวดเร็วนะ ผมแนะนำก็คือว่าเราใช้เป็นโหมดอัตโนมัติจะดีกว่านะครับ โอเค ตอนนี้ไข่ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่าเมนู พี หนึ่ง ไข่ลวกหน้าตาออกมาจะประมาณไหนนะครับ โอ้โหดูมอนไข่ดิ สวยมากๆครับ สีทองเหลืองอร่าม น่าทานมากๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่กำลังมองหานะ เครื่องต้มไข่อัจฉริยะครับ สามารถตั้งเมนูแล้วก็รังสรรค์เมนูไข่ออกมาได้หลากหลายอย่างเจ้า KAWU เครื่องนี้นะครับ ราคาบอกไว้เลยว่าไม่แพงด้วยครับ หลักร้อยเพียงเท่านั้นเอง สามารถกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ไข่มันนุ่ม รสชาติละมุนมากๆครับ